เอาวายลงไหลอุ้ยสวยเต็มเต็มโอ้โหพันแปดอุ้ยมา อึ๊บอุ้ยเสียดายว่าอ้าวไหลต่อจ้าไหลต่อสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยนะจ๊ะวันนี้เจ๊สวยจะมาเล่นเกมนะแต่ก่อนเล่นเกมขอเช็คสูตรก่อนอ่าเปิดมาเท่าไหร่มาจองเวฉัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นมาจองสองนะจ๊ะเอออันนี้ก็เป็นหน้าตาที่เจ๊สวยใช้นะสูตรสแกนสล็อตตัวนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากได้ขอกันได้นะจ๊ะมาดูเกมกัน มาเริ่มต้นกันไปเลยวันนี้ทุนเยอะจ้ะแล้วก็สูตรเบอร์นี้จัดเต็มจ้าไป bet ร้อยเลย
可以看到你的牌了哦。
ทุน ห้าพันหกร้อย นะอ่ะทุนบอกว่าเออเยอะมากจ้ะเล่นได้จากครั้งที่แล้วเราก็ไม่ได้ถอนออกนะพูดเลยเออเราอยากลอง
点吧，花都谢了。
bet เยอะๆดูว่ามันจะแบบโบ๊ะบ้าเหมือนที่เขาเล่นกันไหมเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาเล่นมาแล้วก็เลยอยากลองเล่นตามด้วยนะเออถ้าทุนเยอะก็จัดเต็มไปเลยจ้าเต็มเหนียวไปเลยพี่อะเจ๊ะเจ๊ะ
东园一点红，五条。东园一点红，
อ่ะ เออดนตรีหัวใจก็มีดนตรีจะบอกดนตรีก็มีหัวใจพูดสลับตลอดจ้าเออ
五条。
พูดจากท้ายไปหัวตลอดอย่างไร สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรสแกนสล็อตที่เจ๊สวยใช้นะจ๊ะสามารถขอกันได้นะอย่างที่บอกไปตอนต้นกติกาการขอเลยก็คือกดไลค์กดแชร์กด
二条。
Subscribe นะจ๊ะแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะเดี๋ยวไลน์จะปักคอมเมนต์มาให้ข้างล่างนะจ๊ะหรือว่าอยากแนะนำให้เล่นเกมอะไรอยากให้ทำตามอย่างไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวตามไปนะเออ
五条。
แค่คุณเสนอมาเราก็พร้อมสนองไปนะจ๊ะเออ หรือว่ามีเทคนิคนะบอกกันหน่อยนะจ๊ะอยากไปเล่นด้วยบอกเพื่อนๆตลอดว่าเออถ้ามีเทคนิคอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นเราได้บอกนะเดี๋ยวจะตามไปเล่นด้วย
二条。
วนกลับมาดูที่เกมเรายังไม่ไปไหนจ๊ะ เรากดมันไปเรื่อยๆทุนเยอะวันนี้บอกว่าเอาใจใหญ่จ้า เอ้ย scatter อีกตัว อีกตัวไม่มี เฮ้ย
五条。
อุ้ยว่าแล้วเคาะวายจะต้องไม่ทำงาน ช่วงนี้วายก็หนืด มีความเกลือนะช่วงนี้รู้สึกว่าเกมค่อนข้างจะมีความเกลือบ่อยนะจ๊ะอ้าวมามามาเอ้ยไหลต่อคูณห้า
东园一点红，
อ้าวได้คูณห้าแล้ว วายลงกว่าไม่เอาไหลสิจ้าวงกลมห้า
东园一点红，
ไหลต่อไหมเอ้ยโอ้โหยามที่ห้ารัวๆสวยอืมเนี่ยเบ็ดเยอะเวลามันคอมโบมันก็ใจชื้นแบบนี้นะเออรางวัลก้อนโตเขาเลยจ้า
五条。
สองพันสี่ร้อยสามสิบบาทนะ เล่นกันแบบวัดใจนะจ๊ะเออ กดกันต่อกดกันต่อกำไรมาแล้ว
东园一点红，
อ้าว
五条。
อูไวลงสองตัวไหลสวยคูณห้า เอ้ยไม่ถึงสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท
三筒。
เอ้
东园一点红。
ยโอ้ยคอมโบดีมากเลยอะช่วงเนี้ยโอ้ยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์จ้ะ ตามนูนเนาะเออใครอยากได้ขอได้นะสูตรนะอ้างอิงกันดูเป็นประกอบในการเล่นนะจ๊ะแต่จะบอกเลยว่าเล่นพวกนี้มีได้มีเสียนะแล้วก็เด็กที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีนะไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะให้เออทำขึ้นมาเพื่อให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะ
东园一点红。
เอออย่าไปเล่นตามนะ หรือว่าคนที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์นี่อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ เป็นห่วงเด้อ เอาไหลอุ้ยสวยไหลไว้ลงอุ้ยอักษรแดง สวยงามอืม ไม่ย้ำมาแต่ก็ได้มาเจ็ดร้อยสิบห้าบาทนะเออแป๊บแป๊บสองพันแล้วนะจ๊ะเพื่อน นะจ๊ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนคำเดียวไปแล้วจ้ะ ไว้เอาไหลสวย อึ๊บอืมสองร้อยสามสิบห้า
三筒。
โอ้หาเงินเที่ยวปีใหม่ได้เลยนะเนี่ย ปีใหม่ใครมีแผนไปไหนเด็ดๆบอกบ้างบอกกันได้บอกด้วยเออบังคับปะเนี่ย <laughs> บอกหน่อยอยากไปเที่ยวบ้าง เกมยังแจกต่อเนื่องนะจ๊ะวันนี้พูดเลยเอา อืมไหลต่อคูณห้าไม่มีลายเออ ห้าร้อยสี่สิบ ถ้าใครทุนเยอะแนะนำให้เบ็ดเยอะเลยนะเพราะว่าเวลามันแตกมันแตกแบบ อู้ได้แต่ว่าถ้าหมุนไปสักประมาณ สิบรอบเนี่ยถ้ามันไม่ได้ก็คือเปลี่ยนเลยนะลดเบ็ดเลยนะ เอออย่าไปฝืนมันนะคะเพื่อนๆบางทีฝืนแล้วมันหมดตัวเด้อ โอ้วายโอ้ยเสียดายวายอ้าวอ้าวมาเว้ย นึกว่าไม่ได้โอ้ยมาจ้าสองร้อยเก้าสิบโห scatter ลุ้นอีกละ สองตัวยั่วเยขอสามจ้าสองตัวไม่ต้องมา แล้วก็เกมพวกนี้ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพอเวลามันตกนะถ้าเรามองไม่ทันยังไงมันก็เด้งตัวโชว์ขึ้นมาให้นะจ๊ะเออไม่ต้องกลัวแบบอุ๊ยจะถูกโกงหรือเปล่าไม่เด้อ เออมองไม่ทันก็ไม่โกงนะจ๊ะเอาวายลงไหลอุ้ยสวยเต็มเต็มโอ้โหพันแปดอุ้ยมา อึ๊บอุ้ยเสียดายว่าอ้าวไหลต่อจ้าไหลต่อนึกว่าจะไม่ทำงานอีกแล้ววายเพราะว่ามองไม่ทันจะพูดเลย เท่าไหร่ สามพันใช่ไหมโอ้ย อ้าวสามพันจริงๆด้วยโอ้เลิศมากแม่โหได้มาหมื่นแล้วพอดีกว่ากำไรเท่าตัวแล้วนะจ๊ะถ้าไงเจ๊สวยก็พอแล้วก็ขอเตือนนะคะสวัสดีค่ะ